สิงห์ก็รีบมาสปอนเซอร์ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปสกัดโชว์ทุกงานเลย
ประมาณประมาณนี้
ได้เลยครับฟองฟอดเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวรอรอมันมัน drop ลงมาหน่อยนะฮะ โอเคครับเมื่อวานช้างวันนี้สิงห์ โอเคครับได้เลยโอ้โหน่ากินเนาะ
ฟอดฟอดฟอด
น่ากินนะ
ปิดไปได้ไหม
ปิดเลยครับปิดเลยครับผมอยากลองชิมเปล่าๆดูเหมือนกันบ้างว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะตอนสกัดออกมาใหม่ๆล้างเครื่องไม่ยากนะครับมันเหมือนล้างจานธรรมดาเลยมันเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่เพราะฉะนั้นล้างง่ายกลิ่นไม่ติดกระบอกด้วยนะครับกดช่วงแรกกดหนึ่งทีปุ๊บนับในใจสามทีแล้วกดปิดเป็นการ pre-fusion pre-fusion ก็คือเหมือนกับเราต้มชาให้ชามันบูมบานกับน้ำแล้วก็ปล่อยครับใช่แล้วก็รอให้มันไหลนะครับระหว่างนี้ถ้าเราอยู่ร้านคนเดียวเราก็ไปใส่น้ำแข็งเติมนมน้ำเติมนั้นอยู่คนเดียวได้ แล้วเราก็กลับมาดูขอให้ได้ สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็เราก็เอาถ้วยมาใส่เนี่ยครับเราสามารถตั้งบาร์ได้ด้วยดีมากเลยการ infuse แบบธรรมชาติแล้วเราก็ทำแบบสดๆกันเลยนะฮะ เงียบนี่แหละแล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันดำเนินไปให้คุกกี้มันแห้งอ่ะคราวนี้ลองชิมตัวเปล่าๆดูก่อนไหมเราสองคนลองชิมดูก่อนแล้วมันขาดอะไรค่อยไปเติมผมเชื่อว่าคุณต้องเติมเติมมันเพิ่มแน่นอน <laughs> เพราะว่าโดสมันไม่ถึง
แล้วอันนี้เราชิมแบบว่าเป็น
ใช่ครับเราลองชิมแบบนิดเดียวพอว่ารสชาติมันขาดอะไรกันอ่า ได้ โห แอลกอฮอล์มันออกมาเหมือนเหล้าเลยเนาะ
เหมือนเหมือนกินแบบเหล้าแบบเข้ม
และแบบมันเหมือนเหล้าเข้มๆออกมาแบบหัวช็อตเลยพี่ต่อกินเหล้าเป็นป่ะ
เหมือนหนูกินหัวเชื้อเหล้าเลย
นี่เราพูดเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์มันไม่ผิดอะไรใช่ไหมจะไม่มีใครมาล็อกเราไปใช่ไหมนะ
ไม่ผิดเลย
โอเคอ่ะเราต้องการขาดความหวานขาดอะไรมันเหมือนค็อกเทลแล้วเราเหมือนเราเหมือนได้เหล้าช็อตมาหนึ่งหนึ่งเป๊กแล้วแล้วคราวนี้เราจะผสมค็อกเทลอะไรจัดไปครับผม
แล้วหนูอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วครับผม ปกติชอบไปเที่ยวร้านไหน คืนนี้คืนนี้เจอกัน
หัวเชื้อแอลกอฮอล์แบบเข้มข้น
ก็
เราต้องเติมความหวานนะหนูว่ามันขาด
เหมือนเวลาเราทำค็อกเทลหนึ่งแก้วเราก็ใส่เหล้าประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร เนาะแล้วเราคราวนี้เราก็ mixology แล้วอยากจะผสมอะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นเหล้าแอปเปิ้ลไปเลยก็ได้ใส่โซดาอันนี้ผมไม่ชี้นำดีกว่าเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่ โอ้โห ก็เสิร์ฟเป็นค็อกเทลดีๆหนึ่งแก้วสร้างมูลค่าได้เลยนะฮะ เขาเนี่ยเราอยู่ที่ว่าจะขี้แตกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะต้องลองชิมดู โอ้
อ้าว
เขาเรียกว่าทำเองก็ชิมเองก่อนเลยคนแรกเลย
ทำเองชิมเองก่อน
โอเค รอดไหมถ้าไม่รอดต้องผสมเพิ่มนะ ถ้าเป็นเบียร์เนี่ยหนุ่มๆแบบมีหนวดเนี่ยจะเดินเข้ามาเยอะมาก ใช่ไหม
หนูพูดได้เลยว่า very good
โคตรดีครับขอโทษทีต้องขอสะบัดหน่อยโคตรดีครับ แล้วกาแฟเขาดีด้วยอย่าลืมพาคามาร่าเขาด้วยให้เกียรติกาแฟเขาด้วยมันอร่อยโหแถวยาวกว่า โซดาเมื่อกี้ต้องทำเพิ่ม ได้เดี๋ยวทำเพิ่มขอขอเหล้าขาวเข้ามาหน่อยอยากจะลองเหล้าขาวครั้งแรกใครมีไวน์หรือว่าวอดก้าขอลองหน่อยนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกกับกับที่การทำสกัดแบบนี้เลย ที่ผมยังไม่เคยลองก็คือพวกแบบว่าวอดก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างนี้ยังไม่เคย ซึ่งมันทำได้อยู่แล้วแหละ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับมันอ่ะ เคยทำสมัยก่อน ตอนที่ฝึกทำกาแฟก็คือเอานมไปสกัดมันเลยอ่ะยาก แต่เคยทำสำเร็จแล้วอร่อยมาก มันเหมือนวิปครีมเหมือนมันเนยที่เป็นรสกาแฟแบบเข้มข้นเลยอ่ะ ผมจะทำสิ่งนั้นให้ได้ในเร็ววันนี้และทำซ้ำให้ได้ เนี่ยมันคือความสนุกที่เรา challenge กับตัวเองตลอดเวลา เชิญครับเชิญครับ หมดแล้วยังเอ่ย